ความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ยังไม่เคยมีใครบอก จะเป็นเรื่องอะไรนั้น วันนี้ทุกคนจะได้รู้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงเรื่องความลับของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ผมกราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ เพราะว่าทุกคนที่กดติดตาม ช่องของผมและรับชมคลิปช่องของผมเนี่ยถ้ากลับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างวังพญานาคาธิบดีเก้าพระองค์ที่อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีกับผม โดยที่ไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องบริจาคเพียงแค่รับชมคลิปกดติดตามคลิปรายได้จาก YouTube จะทยอยไปคอยสร้างนะครับ แม้มันจะน้อยนิดนะครับ แต่ว่าถ้ากับว่าผมได้ให้ทุกคนได้ร่วมสร้างบารมีกับผมนะฮะสร้างบารมีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทพองค์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นะครับ โดยที่ผมไม่ได้เบียดเบียนเบียดเบียนทุกคนเลย ไม่ได้เรี่ยไรทุกคนเลย ทุกคนได้ทำบุญโดยที่ได้ประโยชน์จากคลิปของผมด้วย แต่ถ้าใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าผมก็จะมีเทียนหอมชาญ เทียนหอมชานเดิลนะครับ จากไขถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเทียนหอมที่ผมใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงไปด้วย เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราจุดแล้วเราอธิษฐานอขอพรหรือจุดอธิษฐานนั่งสมาธิ พลังมนต์แห่งน้ำมันเสกหลวงปู่หงเนี่ยจะกระจายฟุ้งไปทั่วบ้านทั่วห้องพระ แล้วทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยมีแต่สิ่งมงคลนะครับ บางทีในบ้านบางครั้งรู้สึกว่ามีพลังงานไม่ดี เหมือนมีลมเพลลมพัด หรือว่าเหมือนรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอับ ความหอมของอาเทียนหอมชันเดิลและเทียนหอมชาญเนี่ยจะกระจายฟุ้งไปทั่วบ้านโดยที่ไม่มีควันและปลอดภัยเพราะทำจากไขถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในชุดเทียนหอมชันเดิลจะมีแถมจี้สาริกาคู่เลือซับและตอนนี้แถมผงหอมพุทธคุณอยู่เอาไว้ใส่น้ำทำน้ำมนต์ได้นะครับ แล้วก็ในชุดเทียนหอมชาญนี้จะเป็นที่มีพระพิฆเนศมี นินแท้เสกที่เอาไว้พกติดตัว เวลาไปไหนใครคิดร้ายคิดไม่ดีเขาจะแพ้ภัยตัวเองศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองครับ ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะครับ เทียนหอมชาญชุดคณาทรัพย์นะครับ วันเนี้ย ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือชอบบอกมาว่า อ่าทำไมมีกระบะกลางฝ่ามือแล้วบอกมีบุญวาสนามันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะผมยังยืนยันคำเดิมนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือ ถือว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ถูกเลือกถูกเลือกยังไง คืออันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวที่อ่าอาจไม่มีในตำรา แล้วเราไปพิจารณากันนะครับเพราะว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นคนที่เคยปฏิบัติแล้วปฏิบัติธรรมมา หรืออ่าเป็นคนที่ทนุบำรุงศาสนามาตั้งแต่อดีตชาติแล้วหลายภพหลายชาติ แล้วด้วยการที่คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าคุณจะอ่าทนุบำรุงศาสนามาหลายภพหลายชาติ มันเป็นการอาสาโดยในอดีตชาติมาพอปัจจุบันคุณเลยได้มีสัญลักษณ์ติดตัวมาเป็นกากบาทแบบไหน เดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ ก็คือ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คือจะมีเส้น อย่างนี้ก็คือ มีเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วมีเส้นมาตัดเป็นกากบาทกลางฝ่ามือแล้วปลายแหลมชี้ขึ้นนะครับส่วนคนที่บอกว่ามันไม่ได้มีเส้นวาสนาขึ้นไปแต่ตรงกลางเป็นกากบาทชัดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นกากบาทกลางฝ่ามือนะครับแต่ถ้าเป็นกากบาทตาม ในตำราตำนานจริงก็จะเป็นเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วมีเส้นตัดเป็นกากบาทเต็มช่องระหว่างช่องสมองกับช่องช่องหัวใจนะคือเต็มช่องเป็นกากบาทเต็มช่องนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ที่ คนที่เคยสร้างบารมีมาเคยเป็นปฏิบัติมาแล้วได้ถูกรับเลือกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากบุญวาสนาของตัวเองหรือจากเทพให้ลงมาเกิดมาทนุบำรุงศาสนาต่อไปดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถือว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาแต่มาพร้อมหน้าที่เหมือนคุณเป็นคนที่ถูกเลือกนั่นเอง หลายคนบอกว่าทำไมมีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วลำบากจังมันทุกข์จะทุกข์ยากอุปสรรคในชีวิตเยอะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าการที่คุณจะมา ชนะมารจะมาสู้กับมารไม่ว่าจะมารที่มีตัวตนหรือไม่มีตัวตนคุณก็จะเจออุปสรรคในชีวิตแต่จะเจออุปสรรคมากน้อยเพียงไรอันนี้อยู่ที่ว่าคุณปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์สร้างบุญบารมีให้ตัวเองยิ่งขึ้นไปแค่ไหนถ้าคุณมีบุญบารมีมากอุปสรรคในชีวิตคุณจะน้อยดังนั้นหลายคนบอกว่าทำไมยังลำบากมีการบาดกลางฝ่ามือทำไมยังลำบากทำไมยังยากจนอยู่ ก็ต้องถามกลับไปว่าเพราะว่าในอดีตชาติคุณได้เคยสร้างทานบารมีไหมเพราะว่าจะมีสามประเภทคือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเคยได้สร้างทานบารมีมาและเป็นคนที่ปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์มาดังนั้นมาในเกิดชาติปัจจุบันก็จะเป็นคนที่ มีทรัพย์มีเงินมีทองแล้วก็เป็นคนที่จะคอยทนุบำรุงศาสนาอันนี้ส่วนหนึ่งกับอีกประเภทหนึ่งคือเป็นคนที่ทำบุญบ้างเล็กน้อยแต่จะเป็นการบอกบุญให้คนคนนี้ทำบุญกับตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิคนพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ว่ามีทรัพย์ปานกลางแต่ก็จะมีบริวารมีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณและคนเป็นคนที่เหมือนทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณเพราะคุณเป็นคนที่อ่าบอกบุญคนอื่นต่อแต่ว่าไม่ได้คุณไปเอาเงินคนอื่นมาแล้วก็มาทำนะคือบางทีวัดนี้มีในอดีตชาตินะวัดนี้เขาได้สร้างนู่นสร้างนี่คุณก็เป็นตัวแทนของพระของของของอ่าหลวงพ่อไปเป่าประกาศอย่างงู้นงี้ให้ทุกคนมาร่วมกันที่วัด โดยที่คุณเป็นคนหัวหัวหัวหน้าในการที่ร่วมบริจาคเท่านั้นเองอาจจะเป็นจำนวนที่ไม่เยอะอะไรเงี้ยกับอีกประเภทหนึ่งคือเป็นคนที่มุ่งแต่ปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ไม่ได้สนใจในการที่จะ สร้างทานบารมีหรือทำทานเลยแล้วก็ไม่เคยสนใจที่จะไปบอกกล่าวชักชวนคนอื่นมาทำบุญด้วยเพราะคุณคิดว่าคุณมีเวลาไม่พอคุณอยากจะเอา ฌานสมาธิมากกว่าพอในเกิดในชาติปัจจุบันคุณเป็นคนที่มีปัญญาแต่คุณก็อาจจะไม่มีทรัพย์ก็อาจจะลำบากยากจนอะไรอย่างนี้หรือว่าบางทีคุณเป็นคนที่ ทำบุญเล็กน้อยแต่บอกบุญคนอื่นมาก พอคุณเกิดมาอาจจะลักษณะเหมือนกับว่าอ่ายังลำบากอยู่แต่พอยิ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีบุญวาสนามีทรัพย์มากขึ้นตามอายุไปด้วยมันก็จะมีหลายประเภทดังนั้น หลายๆคนก็บอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทำไมถึงยังลำบากผมจะบอกอย่างนี้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเมื่อคุณถูกเลือกคุณได้อาวุธมาด้วยดังนั้นหลายๆคนมาดูคลิปนี้แล้วอยากจะรู้ว่าตัวเองอาวุธอะไรก็ไปดูในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่าตัวเองนำอาวุธอะไรมาอาวุธที่ผมบอกนี้มันไม่ได้เป็นอาวุธที่เป็นลักษณะของวัตถุที่เอาติดท้องมาด้วยไม่งั้นพ่อแม่ตายแน่แม่แม่ตายแน่ในท้องนะเป็นอาวุธที่คือลักษณะเป็น อาวุธทางปัญญานั่นเองถามว่าอาวุธทางปัญญายังไงหรืออาวุธทางฌาน ญาณวิเศษ คือหลายๆคนบอกว่า มีกระบะกลางฝ่ามือรู้สึกว่าบางทีฝันแม่นทักคนแม่นรู้สึกว่าเวลาจะมีเหตุการณ์อะไรล่วงหน้าก็ได้รู้รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเองรู้ว่าเจอเหตุเหตุการณ์นี้กับคนในครอบครัวกับเพื่อน แล้วก็ไปบอกนู้นบอกนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าจะรู้แต่ทำไมรู้แล้วตัวเองรู้สึกว่าชีวิตก็ไม่เห็นจะเจริญรุ่งเรืองหรือว่าจะมีเงินมีทองก็ยังขัดสนก็ยังลำบากทำธุรกิจก็ยังยากจนก็ยังลำบากยังขาดทุนหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยมันเป็นเพราะอะไรผมจะบอกอย่างนี้ครับขั้นแรกก็คือ เมื่อคุณรู้ว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือแล้วรู้สึกว่าตัวเองลำบากขอให้คุณเนี่ยหมั่นสร้างบารมีโดยการสร้างสังฆทานทำสังฆทานสร้างทานบารมีเกี่ยวกับพุทธศาสนาบ่อยๆสองก็คือให้คุณนั่งสมาธิไม่ว่าจะสนใจสมาธิแบบไหนเป็นวิปัสสนาสมาธิก็ได้หรืออ่าสติปัฏฐานสี่ก็ได้แต่ขอให้นั่งให้จิตนิ่งเพราะว่าคนที่มีกาบาดกลางฝ่ามือถ้าคุณนั่งและจิตนิ่งคุณจะมีญาณวิเศษเกิดขึ้นในตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นอ่าญาณอย่างรู้หรือญาณหรือเรียกว่าตาทิพย์นั่นเองนะฮะหรือญาณสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างจะเกิดขึ้นกับคนที่มีกาบาดกลางฝ่ามือทุกคนแล้วถ้าคนที่มีกาบาดกลางฝ่ามือ ถ้าจะคิดอยากจะเป็นหมอดูก็เป็นได้แต่ต้องมีการบอกครูบาอาจารย์บอกกล่าวครูบาอาจารย์บางอย่างหรือต้องไปเป็นลูกศิษย์หรือยกครูอะไรกับครูบาอาจารย์อันนี้ถ้าอยากจะเป็นอาชีพหมอดูแต่ถามหาว่าคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือควรยึดอาชีพหมอดูไหมผมก็ไม่ค่อยสนับสนุนถ้าคุณอยากจะร่ำรวยอยากจะมีความสุขหรืออยากจะเหมือนกับว่าทนุบำรุงศาสนาด้วยแล้วก็มีเงินมีทองร่ำรวยด้วยหลายๆคนบอกว่าคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือรู้สึกเหนื่อยใช่ครับเพราะคุณอย่าลืมว่าคุณลงมาเหมือนกับคุณเป็นพลทหารแล้วคุณลงมาถ้าคุณมีบุญวาสนาพอคุณอาจจะได้เป็นยศในพันในพลหรือมียศใหญ่ๆคุณก็จะสบายหน่อยแต่ยังไงคุณก็ต้องไปต่อสู้ต่อรบต่อสู้กับศัตรูทั้งหลายอยู่แล้วแม้ว่าจะสบายกว่าคนอื่นแต่ก็ยังมีอุปสรรคหรือว่าคุณก็อาจจะต้องเจอมารง่ายๆว่าถ้าคุณมีบุญวาสนาสูงคุณก็อาจจะเจอมารตัวใหญ่เท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามีบารมีน้อยเราเจอทั้งมารตัวใหญ่เจอทั้งมารตัวเล็กมันก็อาจจะหนักกว่าแล้วก็อันหนึ่งก็คือ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วมีญาณพิเศษญาณอย่างรู้มีตาทิพย์หรือมีญาณทิพย์แล้วบอกว่าไปทักคนนู้นคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันตรงหลายๆคนก็รู้สึกว่ามันตรง คืออันนี้แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับคือเทวดาท่านบอกว่าการที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือได้ญาณวิเศษเขาให้เอามาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเอามาเพื่อทนุบำรุงพระศาสนาไม่ได้ให้คุณเอามาใช้เพื่อ อ่าตัวเอง ไม่ได้เอามาใช้เพื่อโฆษณาตัวเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าสมมติมีคนหนึ่งกำลังโดนคนในหมู่บ้านกระทืบอยู่ทำโยนกระทืบทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง เป็นเพราะว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดบางอย่างแต่คุณมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งคุณเดินมาเห็นคุณก็บอกว่า เฮ้ยคุณไปรังแกเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยเขาเดี๋ยวฉันจะช่วยเขาคุณก็จะไปพาเขาหนีให้เขาพ้นทุกข์ พอคุณพาเขาไปพ้นทุกข์ให้เขาหนีเสร็จพวกชาวบ้านเท่านั้นที่รุมกระทืบคนนี้อยู่ก็คิดว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขาก็บอกว่าเฮ้ยมายุ่งอะไรด้วยคุณก็บอกว่าคุณไม่กลัวหรอกเพราะคุณถือว่าคนเนี้ยโดนรังแกคุณจะต้องช่วยอย่าเข้ามานะคุณมีอาวุธอะไรเงี้ย พวกชาวบ้านเห็นก็มองว่าตอนแรกก็อาจจะยังไม่เข้ามายุ่งกับคุณเพราะคุณมีอาวุธอยู่แต่พอเขารวมพลหรือรอจังหวะที่เวลาคุณหนีไปแล้วคุณเผลอ ถ้าคนนั้นคนที่คุณช่วยมันเกิดเอาตัวรอดหนีรอดไปได้เพราะคุณช่วยให้หลบไปเขาก็หลบไปไอ้พวกคนนี้พวกชาวบ้านเขาหาไอ้โจรคนนี้ไม่เจอเพราะคนนี้มันเคยไปทำฆ่าคนไปปล้นโดยที่คุณไม่รู้สาเหตุแต่คุณเห็นเขาโดนทำร้ายคุณก็ไปช่วยไปยุ่งง่ายๆ พอคนนี้เขาหนีไปได้เสร็จชาวบ้านก็ตามมาเจอคุณเขาก็บอกไอ้คนที่ไปช่วยคุณไปช่วยเนี่ยคือมันไปฆ่าคนตายมันไปทำร้ายมันไปข่มขืนผู้หญิงมันอย่างงู้นอย่างนี้มันลักทรัพย์ใหญ่หลวงอย่างเงี้ย คุณเพิ่งมารู้ตอนหลังแต่มันก็โดนทำให้ชาวบ้านเนี่ยลุมกระทืบคุณแทนเพราะเขาหาคนร้ายไม่เจอเขาคิดว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขานั่นเองดังนั้นอันเนี้ยก็แบบเดียวกันการที่บอกการที่คุณบอกว่ารู้สึกว่าเออไปเจอคนนู้นคนนี้แล้วคุณก็ไปทักเขาไปช่วยเขาไปแนะนำเขาเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดีถ้าคนนั้นเขาเดือดร้อนแล้วเขาอยากจะให้คุณช่วยการที่บางทีบางคนเขาอยู่เฉยๆการที่เราไปทักไปยุ่ง มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปยุ่งแต่ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือแล้วคุณเห็นว่ามันสมควรที่จะแนะนำคุณก็แนะนำตามสมควร สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวดาทั้งหลายที่เขาให้ญาณทิพย์คุณมาให้คุณเอาไว้เพื่ออะไรหนึ่งไว้เพื่อคุณจะได้มีปัญญาช่วยตัวเองและช่วยคนในครอบครัวหรือไว้เอาไว้ดูว่า มนุษย์มีกรรมเป็นของตน ทุกอย่างมันเป็นเหตุและผลของกรรมไม่มีใครหนีกรรมพ้นดังนั้นเมื่อคุณรู้ว่าทุกคน ต้องรับผลแห่งกรรมที่ตัวเองทำ คุณก็แค่แนะนำว่าคนนี้เขาเคยมีกรรมอะไรคุณก็แค่แนะนำแต่หลายๆคนเนี่ย พอรู้สึกว่าตัวเองมีความภูมิใจในญาณวิเศษ พอเวลาไปเจอใครคนนู้นคนนี้ คุณก็บางทีนะฮะหลายคนก็ไปบอกว่าเออเธอเป็นอย่างนั้นเหรอเธอเป็นอย่างนี้เหรอไปทักเขาก็รู้สึกคนนั้นก็รู้สึกว่าเออทำไมตรงทำไมรู้รู้ได้ไงอะไรเงี้ย ทำให้คนคนที่มีกากบาทฝ่ามือหลายคนก็รู้สึกภูมิใจในญาณพิเศษ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าทุกคนก็ยกยกย่อง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะว่าถ้าคุณอยากให้คนยกย่องแล้วคุณทำอย่างเงี้ย ถามว่ามันดีไหมคือต้องถามกลับไปว่า เทวดาเขาให้ญาณวิเศษเพื่อเผยแผ่ศาสนา เขาไม่ได้ต้องการให้คุณเผยแผ่ตัวเองหรือโฆษณาตัวเอง ดังนั้นการที่คุณ ไปยุ่งกรรมคนอื่น ไม่ว่าจะทางใด แม้มันดูเหมือนกับเป็นการที่จะบอกว่าเป็นการเพราะเราได้ช่วยคน ได้เป็นการอ่าบอกต่อบอกบุญอะไรก็ตาม คือบางทีมันไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องรู้ หรือไม่ถึงเวลาที่เขาจะจะอ่าผ่านวิกฤตตรงนี้ เขาต้องรับผลกรรมที่เขาเคยทำในอดีต การที่เราไปยุ่ง มันก็ต้องมีเศษกรรมที่เราจะต้องโดนบ้าง ถ้าอยากจะรู้ว่าโดนหรือไม่โดนไง เราก็ลองไปยุ่งกรรมคนอื่นดู แต่ถามว่าถ้าเกิดสมมติมีคนมาให้เราช่วย เราก็ช่วยได้ฮะ ไม่ใช่ว่าห้ามช่วยนะฮะ มันก็คือมนุษย์ก็ต้องมีความเมตตาก็ช่วย แต่ช่วยแบบไหน เราถ้าเรารู้ว่าเออคนนี้เขาทำกรรมนี้มา แล้วก็อาจจะแนะนำว่าเธอน่ะ เธอมีเธอลำบากเธอทุกข์ เพราะเธอได้ทำกรรมอย่างนี้ไว้ เธอก็ไปทำบุญขอขมากรรมอย่างนี้อย่างนี้อะไรก็ว่ากันไป แต่เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเธอเอาเงินมา เดี๋ยวเราไปซื้อของให้ แล้วเราจะพาเธอไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่อง แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นญาติพี่น้อง อันนี้เราอาจจะโอเค ญาติถือว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน เราอาจจะพาเขาไปทำหรืออาจจะมีการอ่าแนะนำเขาละเอียดกว่าคนทั่วไป เพราะเขาเป็นญาติพี่น้องสายเลือดเดียวกัน เพราะกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ดังนั้นเราอาจจะไม่อยากให้ญาติพี่น้องเรารับวิบากกรรมอันที่เขาทำในอดีต เพราะอาจจะเป็นเพราะกรรมของครอบครัว อันนั้นเราอาจจะมีการแนะนำละเอียดได้ ส่วนบุคคลทั่วไป บางครั้งถ้าเขาไม่ได้ ขอความช่วยเหลือ เราก็ได้แต่บางครั้งก็ต้องอุเบกขา ก็คือวางเฉย แล้วก็ดูว่าคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง บางที มนุษย์แต่ละคนเขามีกรรมของเขา การที่เราจะบอกว่าเรามีญาณวิเศษโฆษณาคนนู้นคนนี้รู้ เทวดาท่านก็ไม่ได้ชอบอะฮะ ดังนั้นเราจะเห็นหลายๆคนเลยที่ว่า อ่า เป็นมีหลายคนนะฮะที่บางทีเป็นร่างทรงร่างทรงอะไรเงี้ย แล้วก็อ่าให้คนนู้นคนนี้มานับถือมาอะไร สุดท้ายเทวดาเขาเอาฌานคืน มันกลายเป็นว่าคนนั้นฌานเสื่อม หรืออ่า คุณวิเศษทุกอย่างมันเสื่อม มันก็ทำให้คนนั้นเนี่ยสุดท้ายเจอวิบากกรรมของตัวเอง เจอเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่น ก็ทำให้ชีวิตก็ย่ำแย่ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วมีญาณวิเศษ มีตาทิพย์ มีญาณทิพย์ คุณยิ่งต้องนั่งสมาธิให้ได้ อ่านิ่งที่สุด ได้ฌานมากที่สุด เพราะว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะมาทนุศาสนา แล้วให้ได้เข้ากระแสพระนิพพาน หรือให้ได้อริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป อันนั้นคือเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่ว่าเป้าหมายของคุณ อ่าคุณมีญาณวิเศษไม่ใช่เป้าหมายของคุณลงมาเพื่อจะเป็นผู้วิเศษไม่ได้ลงมาเพื่อจะเป็นคนเหนือมนุษย์ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนที่ถูกเลือกเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงอันนี้เรื่องจริงแต่บุญบารมีมาพร้อมกับอุปสรรคในชีวิตและมารผจญดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือและยังลำบากอยู่ก็แปลว่าบุญวาสนาของคุณยังไม่พอดังนั้นคุณต้องยิ่งสร้างบุญบารมีในการนั่งสมาธิสวดมนต์ให้จิตนิ่งมากที่สุดถ้าคุณจิตนิ่งมากเท่าไหร่บารมีคุณจะยิ่งเยอะมากเท่านั้นจิตคุณจะยิ่งแข็งแรงญาณสมาธิคุณจะยิ่งแข็งบางคนบอกยังไม่มีตาทิพย์ยังไม่มีอะไรเลยก็เพราะว่าคุณยังนั่งไม่นิ่งเดี๋ยวมันจะมาแบบไหนมันจะมาลักษณะเหมือนปิ๊งขึ้นมาในจิตของคุณเองอันนี้คือญาณวิเศษของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ใช้มันให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นให้ถูกทางก็คือใช้เพื่อให้เขารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่อยู่อาศัยมีกรรมเป็นสิ่งที่เราต้องเจอเองกระทำกรรมดีหรือกรรมชั่วทุกคนต้องรับผลของกรรมนั้นทุกคนดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตาอุตส่าห์นั่งฟังผมเล่านิทานจนจบนะครับก็ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองและอย่าท้อแท้นะครับขอให้หมั่นสร้างบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวขอดมเทียนหอมเออสมุนไพรหอมกันครับขวดละสี่สิบห้าบาทนะครับค่าส่งสามสิบบาทครับ ขอบคุณครับ